สวัสดีครับผมร้าน ANC ปลาคาร์ฟนะครับผมชุดนี้เป็นปลาลูกนอกคัดเกรดพรีเมียมนะครับผม ไปคัดมากับตัวเองนะครับผมก็ไซส์ขนาดอยู่ที่มัน สี่สิบ สี่สิบห้า ซมนะครับผม ในนี้ก็จะมีตันโจอยู่ประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับผม ทั้งบ่อนี้รวมๆอยู่ในบ่อนี้นะครับผม กับบ่อผ้าใบนะครับผมยาวสองเมตรนะครับสูงเมตรหนึ่งนะครับผม ก็กักในบ่อเดียวกันนะครับผมกักโรคก่อนนะครับผมแล้วก็ ปล่อย ย้ายบ้านนะครับผมก็จะมีบางตัวเป็นของลูกค้านะครับผม ราคานี้ก็ตามสภาพคุณภาพนะครับผมแต่ไม่รับรองว่าไม่แรงแน่นอนนะครับผม ยังไงก็สนใจก็ลองทักเข้ามานะครับผม กับเบอร์โทรนะครับศูนย์ หก ห้า ห้า สี่ แปด สี่ แปด สาม สามนะครับ อ่ายังไงก็ขอขอบคุณที่ติดตาม Facebook แล้วก็ YouTube ช่องทางต่างๆของร้าน ANC นะครับผมก็ยังไงก็ฝากไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับขอบคุณมากครับผม